ปัญหายาเสพติดเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาสังคม โดยเฉพาะการแพร่ระบาดของยาเสพติดในกลุ่มเยาวชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญ เป็นวัยที่มีความเสี่ยงสูงต่อการใช้ยาเสพติด โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร มีนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีมาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 มาตรการสร้างการรับรู้ และการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนสร้างการรับรู้ รณรงค์ ประชาสัมพันธ์ ในการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดที่หลากหลายช่องทาง ในการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ไปยังเครือข่ายบุคคล กลไกที่เกี่ยวข้องต่างๆ เช่น เครือข่ายนักเรียน เครือข่ายคุณครู เครือข่ายผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายคนในชุมชน เป็นต้น มาตรการที่ 2 มาตรการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ดำเนินการค้นหา คัดกรองนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยเน้นนักเรียนที่มีพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด ดำเนินการจัดทำข้อมูลรายบุคคล เพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระยะต่อเนื่อง มาตรการที่ 3 มาตรการเสริมสร้างความเข้มแข็งในสถานศึกษา ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้เกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด ประกอบด้วย ยุทธศาสตร์การดำเนินงาน 5 มาตรการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ โดย 4 ต้องคือ มียุทธศาสตร์ มีแผนงาน มีระบบข้อมูล และมีเครือข่าย และ 2 ไม่ คือไม่ปกปิดข้อมูล และไม่ไล่นักเรียนออก ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีความเข้มแข็งและเป็นระบบ ต่อเนื่อง และยั่งยืน นำไปสู่การลดปัญหายาเสพติดและปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ มาตรการที่ 4 มาตรการอำนวยการ โรงเรียนได้รายงานผลการดำเนินกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในระบบนิสปา และรายงานสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในสถานศึกษา ผ่านระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา คาทาส โดยมีหน่วยงานต้นสังกัดระดับพื้นที่กำกับ ติดตาม ตรวจสอบผลการรายงานของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ และได้ส่งเสริม สนับสนุนกำกับติดตามการดำเนินโครงการสำคัญที่กำหนดในแผนงานยาเสพติด เช่น โครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โครงการค่ายทักษะชีวิตรวมพลังเด็กและเยาวชน นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีชมรม To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้รับรางวัลประเภทสถานศึกษา รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ 6 ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2546 เป็นต้นมา ดำเนินงานภายใต้คำขวัญของโครงการที่ว่า เป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด ตามแนวทางเยาวชน เพื่อเยาวชน ซึ่งมีแนวทางการดำเนินงานเพื่อให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด โดยใช้กิจกรรมที่เยาวชนสนใจตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการ 3 ยุทธศาสตร์ จากการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนอย่างเข้มแข็ง ต่อเนื่อง และจริงจัง ส่งผลให้ปัญหาด้านยาเสพติดของโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารลดลง เยาวชนมีกิจกรรมดีๆ ที่หลากหลาย ตามความสนใจ มีทักษะชีวิต และสามารถเติบโตเป็นเยาวชนที่เก่งและดีของชาติ ส่งผลให้นักเรียนประสบความสำเร็จ ได้รับการชื่นชมและยอมรับจากทุกหน่วยงาน สามารถเป็นคนเก่ง คนดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข